สวัสดีครับ ชื่ออ้ำทัศนะครับผมก็ตอนนี้อายุ 35 ปีแล้วครับ ปัจจุบันก็ผมเป็นเขาเรียกอยู่ในส่วนของงานขายครับ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็ผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยครับ
คิดว่า MI ปีนี้เขามองหาความสดใหม่หรือคนที่มีประสบการณ์
จริงๆ ผมว่าปีนี้เขามองหาคนที่สามารถต่อยอดเรื่องของ 3P ได้ครับ เรื่องของ personality แล้วก็ performance แล้วก็ product ครับ คิดว่าสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยเรื่องของการงานขายต่างๆอ่ะมันน่าจะตอบโจทย์ MI ในปี 2024 ครับผม
อะไรที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เรามัดใจกับการในมาออดิชั่นวันนี้ได้
จริงๆก็ต้องบอกว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะผมเขาเรียกว่าช่วง road tour ผมขายของแบบหนักมากขายของให้สปอนเซอร์หนักมากนะผมคิดว่าสปอนเซอร์ต้องจำชื่ออ้ำได้ครับว่าเอ้ยอ้ำขายของและรีวิวอะไรให้เขาบ้างครับผม
คิดยังไงกับคอมเมนต์ที่ว่ามาการมาประกวดสำหรับบางคนคือการยกระดับตัวเอง
จริงๆผมว่าการยกระดับถูกต้องนะครับผมว่าหนึ่งคือเราทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นสองคือเราได้แสดงศักยภาพเรามากขึ้นครับแล้วก็แน่นอนครับเรายกระดับแน่นอนเพราะว่าเวที MI ทำให้คนรู้จักเรามากยิ่งขึ้น
ถ้าให้เลือกระหว่างคำว่ารักกับถูกรักเลือกคำว่าอะไรเพราะว่าอะไร
จริงๆผมเลือกคำว่ารักดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารักเนี่ยเราจะใส่ใจเขามากกว่าคนถูกรักครับ
ในวงการประกวด ประกวดเวทีชายก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นเพศชายและกลุ่มที่เป็นประเภทสองอะไรอย่างเงี้ยครับหรือกลุ่มทางกลุ่ม
ครับ
LGBT ครับเรามองมุมนี้ยังไงครับ
จริงๆผมว่าขึ้นอยู่กับว่าเวที มีคุณสมบัติแบบไหนแล้วก็คนที่มาประกวดตรงตามคุณสมบัติแบบไหนดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น LGBTQ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับถ้าคุณสมบัติของเวทีบอกว่าเป็นชายแท้แล้วก็มีอายุตามเงื่อนไขของว่านั้นนะครับยังไงเขาก็มาประกวดได้ครับ
ตามกระแสข่าวที่มีเรื่องปลาหมอคางดำถ้าเกิดเราจะทำเมนูปลาหมอคางดำสักสามเมนูเราจะทำเมนูอะไรเพราะว่าอะไร
อะไรนะครับตัวที
เมนูจากปลาหมอคางดำสามเมนู
ปลาหมอคางดำสามเมนูเหรอ
ใช่ เออคิดว่าไง
ผมว่าถ้าผมเนี่ยชอบมากที่สุดก็น่าจะทอดกระเทียมครับน่าจะไม่ได้
เออดูกินง่าย
ใช่ดูง่ายสุดครับทอดกระเทียมเพราะว่าหนึ่งก็มีรสชาติของกระเทียมด้วยแล้วก็ได้รสชาติของปลาหมอด้วยครับผม
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากช่องทางการติดตามและฝากขอกำลังใจด้วยค่ะ
ได้ครับก็ต้องบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรกของอ้ำเลยนะครับแล้วก็ยังไงอยากฝากให้กำลังใจให้ผมในวันนี้ออดิชั่นนะครับได้เข้ารอบ 28 คนสุดท้ายของ Mister International Thailand 2024 ฝากช่องทางก็คืออ้ำ_ทัศนะครับผมขอบคุณครับ